อากาศตอนเช้าๆ นะครับ อากาศตอนเช้าๆ อากาศตอนเช้าๆ นะครับ ที่นี่ตอนนี้เราอยู่รีสอร์ท Flower แปลว่าดอกไม้นะครับ Flower Mountain นะครับ แปลว่าภูเขาดอกไม้นะครับ ที่นี่เมื่อก่อนเป็นตลาดน้ำ ที่นี่เมื่อก่อนเป็นตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำเขาใหญ่ ดูเรื่อยๆ นะครับ เขาบอกจุคนได้ 100 กว่าคนนะครับที่นี่ ที่นี่มีหลายโซนนะ นี่ห้องพักก็เยอะเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ เรียงไปถึงนู่นเลย ข้างในนั่นเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนู้นไกลๆ เนี่ย ก็เป็นโซนของร้านอาหารที่เรากินเมื่อตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราก็ต้องไปกินที่นั่นนะครับ ที่นี่ดีนะครับ ที่นี่อาหารก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ตอนเย็นมีสเต็กนะครับ ตอนเย็นเป็นสเต็กนะ ตอนเย็น ตอนกลางวันก็มีพวกแนวส้มตำอาหารอีสานนะครับ แนวอาหารอีสาน ส้มตำลาบนะครับ เดี๋ยวก็จะ ตอนนี้แต่ละคนก็ยังไม่ตื่นนอนกันเลยครับ แต่ด้านหลังรู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของที่ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นคาเฟ่นะครับ อยู่ด้านบน เมื่อวานเราไม่ได้ไปนะครับ อยู่สูงครับ อยู่สูงอยู่ ที่เราเดินดูละแวกนี้ก่อนนะครับ เขาทำน่ารักนะ ห้องพักก็ทำน่ารักนะครับ จริงๆ ที่นี่ต้นไม้เยอะนะครับ โซนที่เราเดินเดินอยู่เนี่ย มองๆ อยู่เนี่ย เป็นโซนที่พักอาศัยนะครับ เป็นโซนที่พักอาศัย เป็นห้องพักนะครับ แต่มันก็จะมีโซนในส่วนของต้นไม้เยอะๆ เนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะครับ ต้นไม้เยอะๆ จะอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมเดินพาดูให้ เคยมาเหมือนกันนะที่เนี่ยนะครับ เคยมาที่นี่อยู่ แต่ตอนนั้นก็เป็นตลาดน้ำ ตลาดน้ำเขาใหญ่นะครับ อันนี้อ่านดู Flower Mountain Coffee ก็คือข้างบนนั้นนะครับ แต่ที่นี่เรามาแล้วเรารู้สึกชอบมากเลย เพราะว่าต้นไม้มันเยอะ ฝนก็ตกพรำๆนิดนึงนิดนึงเงี้ยนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกพรำๆเรารู้สึกว่าโหดีมากเลย อันนี้กัปตันอเมริกา อันนี้มดเอ็กนะครับ ใครเกิดทันรุ่นนี้บ้างมดเอ็กมดเอ็ก อันนี้อะไรจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ละ นี่เป็นอะไร ซูเปอร์แมน ไอ้แบทแมนเนี่ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนแบทแมน อากาศดีเช้าๆครับ เอ๊นี่ คุณนะจำไม่ค่อยได้ เดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่เราพามาเดินข้างหลังนะครับ เมื่อวานไม่ได้มาเส้นนี้ เมื่อวานไปดูอีกสวนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เอาไว้แต่งสวนที่บ้านที่ออฟฟิศใหม่ เดินดูนะครับ สวยมากเลย สวยมากเลยนะครับ สวยมาก เมื่อวานมีคนบอกว่า <laughs> ขึ้นไปคาเฟ่นี่ขึ้นข้างบนนี่ มันสูงมากเลย เมื่อวานเขาบอก กว่าจะได้กินกาแฟนี่เขาบอกอยู่สูงมาก อันนี้เรา ถ้าเราเดินก็คงสูงตรงสุดนู่นแล้วออกข้างบนนู้นเลยนะครับ แต่นี่พื้นที่ใหญ่มาก พื้นที่ใหญ่นะครับ รอบนี้จะพาเดินแถวนี้โซนนี้ก่อนนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวสักช่วงบ่ายๆจะพาไปเดินอีกโซนหนึ่ง โซนตรงนั้นสวยมาก สวยมาก นะครับ เป็นสวนเป็นที่ ที่เราสามารถ อะไรคือสามารถเอาไป ทำเองที่บ้านได้นะครับ หาต้นไม้ไปลงอะไรเงี้ยครับ สวยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ เราเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราเดินดูไปเรื่อยๆได้ นี่เป็นห้องพัก นะครับ จุได้100 กว่าคนก็ถือว่าโอเคนะ แต่ที่นี่ รู้สึกว่าเข้ากับโครงการเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ โครงการรัฐบาลเที่ยวด้วยกันนะครับตอนนี้เรามาจองตอนที่เราจองเนี่ย เราไม่ได้จองที่ด้วยกันก็คือเราก็คือปุ๊บปั๊บเรามาเลย เราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น เพราะค่าที่พักที่นี้ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ นี่ครับ ตลาดน้ำเขาใหญ่รามาสองเรื่องควบ ใครเคยดูไหมบุญชู5เขาทำน่ารักนะเขาทำน่ารักดีที่นั่งด้วย นี่ครับดู เราก็มานั่งเล่นได้ นะครับ ร้านอาหารอยู่ตรงนู้นนะฮะ แต่ว่าเขาบอกเบรคฟาสต์ 7:30นะครับ ไปตอนนี้ก็มีประโยชน์ไหม เดินดูไปเรื่อยๆก่อน แต่ว่าเรากะว่า 7:30ไปกินใช่ไหมครับ แล้วก็ 8 โมงเนี่ยเรานัดกับทาง ที่เขาทำอาหารไว้ว่าเราจะใส่บาตรตอนเช้านะครับ อยู่ที่ไหนเราก็ใส่บาตรได้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูไปเรื่อยๆ ชอบรูปแบบของที่นี่นะครับ ที่นี่เขาทำแบบว่า ทุกจุดเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ นะครับ ทุกจุดนะครับ ทุกจุด ดูนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ถ่ายรูปได้หมดเลย มีสะพานไม้ไผ่ด้วย ใครเคยเห็นไหมครับ ไม้ขีดดาวพญานาค ไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่สมัยก่อนเขาใช้ยี่ห้อนี้ครับ มีห้องน้ำส่วนกลางด้วย สถานที่ขายยาบัณฑิตโอสถ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ มีใบเล่ด้วย ตรงนี้เป็นไม้ไผ่นะครับเป็นสะพานไม้ไผ่ จริงๆตรงนี้สามารถเดินทะลุออกที่ลานจอดรถได้ นะครับ ที่เรากินข้าวอยู่ตรงนั้น มีช้อปปิ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินเล่นไปเรื่อยๆก่อน ตรงนู้นเป็นทางออก มุมนู้นเป็นมุมสวนเลย เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนบ่ายๆจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่เขามีไม้ไผ่ด้วยนะ ไม้ไผ่ เดินดูไปก่อน อุ้ย มีสไปเดอร์แมนด้วย นะครับ โอ้โห เพิ่งเห็นนะครับเนี่ย ดูใกล้ๆหน่อย คาราบาวนะครับ เสียงเพลงแห่งเสรีภาพ เราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ เขานอนกันอยู่นะครับเราเสียงดังไม่ได้ เดินเล่นไปเรื่อยๆ ดูนะครับ ดู มีโกปีด้วย เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่รูปสมัยก่อนของประเทศเรานะครับดูไปเรื่อยๆคนเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เช้าๆก็ยังไม่เปิดกันนะครับเช้าๆก็ยังไม่ติดด้วย เราเดินเล่นไปก่อน เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> โซนด้านหน้าเราเนี่ย จะเป็นโซน Flower Road ก็คือร้านขายของเยอะนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นร้านขายของนะ Flower Road นะครับร้านขายของ เราดูไปเรื่อยๆก็ตอนเย็นเราก็มานะครับ มา ตอนเย็นเราก็มารอบนึง นะครับมาดู ก็เป็นร้านแผ่นเสียงแผ่นอะไรเงี้ย ตอนนี้มันไม่ได้ทำแล้วนะตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้ว น่าจะมาโชว์มากกว่า แต่นี้รีสอร์ทเก่าๆไม่ใช่รีสอร์ทเก่าๆรีสอร์ทมันจะเน้นพวก อะไรที่มันดูเก่าๆหน่อยนะครับ คนก็จะรู้สึกโอเคนะครับ เป็นรูปของราชการต่างๆนะครับ ตอนนี้เหมือนทางในลักษณะเหมือนพวกไปรษณีย์ ไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ ดูโซนตรงนี้ โซนตรงนี้น่าเป็นโซน barber เก่า10 บาท5 บาทนะครับสำหรับเด็กผู้ใหญ่ ดูไปเรื่อยๆ เมื่อวานเรามานั่งตรงนี้เย็นเย็นฝนตกเบาๆอากาศดีมาก นะครับ เราเริ่มเดินเดินละเดินละเดี๋ยวกัน เดินไปเรื่อยๆนะตอนนี้เริ่ม จะเจอ ร้านค้านะต้องใส่แมสก่อนเพราะเมื่อกี้ไม่มีคน เดี๋ยวคนจะเดินมานะครับเราก็ต้อง ป้องกันตัวเองด้วยป้องกันคนอื่นด้วย เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีขายวงขายไวน์ด้วย ขายเสื้อผ้าด้วย มีปลาโป่งด้วยนะปลาโป่งปลาโป่ง เมื่อวานเขาชวนเราเล่นปลาโป่งนะครับมีปืนด้วย แต่ละวันเราก็ไม่ได้เล่น เดี๋ยววันนี้ปลาวันนี้ปลา ดูซิว่าจะได้อะไรกลับบ้าน นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกนี้ครับดู ตอนนี้แต่ละที่มีอย่างนี้หมดเลยนะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกันแต่ว่าเขาเป็นตะข่ายอ่ะตะข่ายนะ ที่คนไว้ นอนถ่ายรูปเล่นหรือนอนเล่นได้ นะครับ เรามาดูมีหมอนด้วย เดินดูแค่นี้ก่อน นี่ก่อนเราเดินเล่นๆไปก่อน นี่เริ่มเป็นโซนร้านอาหารแล้ว 7:30นะครับที่นี่ 7:30ถึง 9:30คือร้านอาหาร แต่ถ้าใส่บาตรคือ9เอ้ยโทษทีใส่บาตรตอน 8 โมงเช้านะครับที่มีพระมา 8 โมงนะครับ เดี๋ยวเราเดินเล่นไปก่อน เดินเล่นเดินเล่น นี่เขาเริ่มมีทอดไอ้ปลาท่องโกนะฮะ เดินเล่นกันก่อน มื้อเช้านี่ 7:30เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนเดินดูไปเรื่อยๆเป็นร้านอาหารนะครับ โซนนี้เป็นโซนร้านอาหารเราเดินเล่นไปก่อน นะครับ พวก breakfast นี่ breakfast เขาก็ทำตอนเช้า อาหารกำลังออกมา 7:30ครับนี่เรามาเดินเล่นก่อน น้ำเยอะมากนะครับน้ำมันชันมะนาวอร่อยมาก น้ำอัดลมก็มี น้ำเปล่าก็มี สดชื่นมากนะครับ มีส้มตำด้วยเมื่อวานเรากินส้มตำ อ๋อมีผัดไทยด้วยครับผัดไทยสูตรคุณยายแล้วก็ มีนะครับ เอาละเมื่อเราเดินมาถึงขนาดนี้เราเดินต่ออีกหน่อย เดินต่ออีกนิดนึง มื้อเช้าเดี๋ยวมากินตรงนี้เบรคฟาสต์ เดินเล่นไปก่อน นี่ครับเดินเอ้ามีจักรยานด้วย รู้สึกได้ยินว่าเขาให้ มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะครับ เพิ่งเห็นเหมือนกันเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน เมื่อวานเดินผ่านก็ไม่ได้สังเกตจักรยาน นี่โซนเริ่มเป็นต้นไม้ดอกไม้แล้ว มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเรากลับห้องก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว 7:30ก็ต้องมาละ อีกชั่วโมงนึงก็มาละ เรามาเดินดูเล่นๆไปก่อน มาดูที่พักที่เราพักนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่พักที่พักที่พักนะครับแล้วก็ จะมีคาเฟ่ด้านบน นะครับไปเดินเล่นไปก่อน ออกกำลังกายครับ แค่ขยับแล้วก็ออกกำลังกายแล้วเดินไปเรื่อยๆ สดชื่นสดชื่นนะ เดินดูไปเรื่อยๆนะ ต้นไม้เยอะที่นี่ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวอัดวิดีโอตรงต้นไม้ให้ดูนะครับ มุมโซนของส่วนกลางที่เนี่ยเยอะ ที่อื่นส่วนมากส่วนกลางจะน้อย ที่พักจะเยอะ แต่ที่เนี่ยส่วนกลางเยอะมาก ส่วนกลางคืออะไร ก็คือเป็นสวน มีที่นั่งเล่น เป็นอะไรต่างๆนะครับ ที่นี่จัดสัมมนาได้ มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ แต่เรายังไม่เห็นนะ แต่เขาบอกมีสระว่ายน้ำด้วย มีห้องประชุมด้วย จัดมีตติ้งได้นะครับ โอ้ ต้นไม้หลากสีสวยๆ เดี๋ยวเอาไว้ไปทำออฟฟิศใหม่นะครับ ทางออก ตอนนี้คือทางออกที่จอดรถ เมื่อวานเราก็เดินทั่วละ อุ้ย เจอเพื่อนละ เฮ้ย ป๊อกป๊อก เดินเพลินๆครับ เดิน เช้าๆอ่ะ <coughs> เดินไปเลยครับ เดินไปเรื่อยๆ อากาศมันดีไม่ร้อน ไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ กรุงเทพร้อน ที่เขาใหญ่ อันนี้คืออะไรครับ สะพานไม้ไผ่ ไม้ไผ่เต็มไปหมดเลย เขาใหญ่นี่หน้าฝนเนี่ย ก็ดีนะ ฝนตกเบาๆ เย็นๆนะ ตกเรื่อยๆครับ เมื่อวานตกไปเรื่อยๆ แต่เราก็เพลินนะ เราชอบ ไม่ได้ตกแรงด้วย ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำให้แบบอากาศไม่ร้อนนะครับ แล้วต้นไม้เขาเยอะมากเลย ที่ส่วนกลางเขาเยอะมาก ที่ส่วนกลางเขาเยอะครับ แต่ไม้ไผ่เราก็ไม่ค่อยชินนะ ก็ค่อยเดินเอา เดินแล้วเพลินนะ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินแล้วเพลินนะ เอ้า เจอเพื่อนละ เจอเพื่อนอีกแล้ว สไปเดอร์แมน เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ อากาศดีนะผมว่า เวลาผมมาต่างจังหวัดทุกครั้งเลยนะครับ ผมก็จะมาตื่นมาตอนเช้าๆ 6 โมง 6 โมงกว่าอะไรเงี้ย ตี 5 กว่าอะไรเงี้ย มาเดินเล่นนะครับ ถ้าเราตื่นสายๆเราเสียโอกาสเนาะ มาต่างจังหวัดนะ มารีสอร์ทแล้วมาที่พักที่เที่ยวนะ เราก็ควรจะ ใช้เวลาตรงนี้มันเต็มที่นิดนึง มาสูดอากาศเช้าๆนะครับ นอนอยู่บ้านเอ้ยนอนอยู่ห้องก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ อุตส่าห์เสียเงินมาแล้ว ก็ใช้ตรงนี้ให้มันเต็มที่นะครับ ดูนะครับดู ต้นกล้าพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ